ครับระหว่างนี้กต5229เป็นรถด้วยครับ นะครับขออนุญาตให้ทางได้พักโพสนะครับ ชุมชนได้
ที่เป็นกระดานนะครับ
หลังจากนี้จะเป็นรายบุคคลรายบุคคลเชิญเลยครับเชิญเลยลงเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับรายบุคคลเลย
ไป
ชุมชนชัยมงคลครับเอานะครับใครจะบอกเป็นรายบุคคลนะครับเรียนเชิญเลย
เอาที่เป็นกระดานหมดก่อนเป็นกระดานหมดก่อน เป็นรายบุคคลเตรียมตัวนะครับ พยายามนั่งที่เก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับนั่งที่เก้าอี้ก่อนก็ได้ไม่บอกมายืนเก้าอี้ไว้เหนื่อยกับ มาตรการนะครับรายบุคคลเดี๋ยวนะครับรายบุคคล
ไล่ เอาเรียนเชิญเลยนะครับ ทุกคนที่เตรียมดอกไม้ไว้นะครับที่เตรียมดอกไม้ไว้มอบได้เลยครับ นะครับ นะครับขอเอา กดใจเสียงนะครับผมก็อนุญาตกดใจเสียง
กับพี่น้องมาให้กำลังใจกัน ขึ้นทั้งหมดแล้ว ผมไม่ต้องแรงละเอียดมากแล้วนะครับเพราะว่า ช่วง2 ปีที่ผ่านมานี่ สื่อมวลชน นะครับ เกือบถูกคะแนนแล้วครับลงรายละเอียดเรื่องผม แล้วก็ถ้าพี่น้องติดตามการถ่ายทอดการประชุมสภา ผมได้แถลง นะครับ เขาชี้มูลว่าผมไม่ให้เบี้ยค่ารถเขา ที่จริงมันเหมือนกับที่บริษัทฟ้องกทม. ว่าไม่ให้เบี้ยค่าสร้างรถไฟฟ้านั่นนะครับ BTS นั่นเหมือนกัน ไม่ให้เบี้ยเหมือนกันที่จริงมันเป็นเรื่องทางแพงกันสู้กันอยู่ไม่มีเจตนากระทำความผิด เพราะว่ามีการร้องเรียน ว่าการซื้อรถนั้นมันสุจริต เมื่อร้องเรียนกันแล้ว ก็ไปเล่ลงรอย ไปแล่ลงรอย ที่ซื้อ คนที่เรียนกฎหมายมาผมนี่จบกฎหมายจบเนติบัณฑิต จบเนติบัณฑิตไม่ใช่จบกฎหมายอย่างเดียวจบเนติบัณฑิตที่เขาอีจ่ายสอบอัยการสอบผู้พิพากษา ผมเห็นร่องรอยวันแรกก็รู้แล้วว่าการเลื่อนระยะเวลามันไม่ชอบ หมดเขตวันที่24ตามหลักกฎหมายถ้าจะขยายเวลาสื่อซ่องต้องขยายวันที่24ไอ้นี่หมดเวลา24แล้วขาดอายุแล้วมันมาขยายเวลาวันที่25
ความกังวลในเรื่อง งานที่ค้างๆแต่อย่างใดทั้งสิ้นเพราะว่า ก่อนลาออกมาเนี่ยก็ได้ เตรียมการมาหลายวันแล้วนะครับได้เตรียมการได้คิด ตกผลึกตั้งหลายวันแล้วก็งานอะไรที่ค้างๆผมก็รีบดำเนินการหมดแล้วเพราะฉะนั้นงานที่ทำและที่ยังค้างไม่เสร็จ เท่าที่มีอยู่เนี่ยก็ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนภารกิจที่เหลือใครมาแทนหน้าที่ผมทำแทนผมก็คนนั้นก็ปฏิบัติต่อไปนะครับ ท่านวสันต์พระพิสุทธิ์ ท่านก็เป็นทนายในคดีท่านก็ได้วางแนวทางการต่อสู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโดยหลักเนี่ยทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะใช้เวลานานในการต่อสู้คดีครับ
ตรงนี้ทางท่านวสันต์ได้มีคณะทำงานหรือมีใครมาเสริมทีมทางท่านวสันต์
เอาท่านมีทีมงานท่านอยู่แล้วครับท่านมีทีมงานท่านอยู่แล้วท่านเป็นหัวหน้าคณะมีทีมที่ช่วยแล้วก็มีทีม ฝั่งที่ดูแลข้อกฎหมายของผมอยู่แล้วนะครับเป็นคณะทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องคดี ไม่มีความกังวลนะครับไม่มีอะไรหนักใจก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลแล้วก็ในข้อเท็จจริงก็ไม่พูดอะไรมากแล้วเพราะเรื่องนี้อยู่ในศาลแล้วครับ ผมได้ชี้แจงได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนไป ทั้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกสถาบันทุกแขนงแล้วนะครับแล้วก็ได้กราบเรียนผ่านทาง รัฐสภาไปด้วยแล้วสภาผู้แทนราษฎรไปด้วยแล้วใน 2-3 ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้กราบเรียนไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคดีเข้าสู่ศาลแล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาในชั้นศาลนะครับ พูดอย่างนั้นไม่ได้แต่ว่าหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดมัน ไม่มีเจตนาที่จะไปกลั่นแกล้งใครอะครับเพราะว่าเรื่องนี้157เนี่ยมันต้องมีเจตนากลั่นแกล้งนะครับและผม157ผมนี่ไม่ใช่157วรรค2คือ157ละเว้นเฉยๆไม่ได้ละเว้นโดยทุจริต ที่ชี้มูลผมท่านก็ไม่ได้ชี้ผมว่าทุจริตนะครับ ท่านชี้ว่าละเว้นธรรมดาเขาเรียกว่าละเว้นธรรมดา157มี2วรรคนะครับ